เรากำลังจะเดินไป ห้องเด็กๆนะคะเพื่อนๆจะไปรับดูสิตัวเจี๊ยบดำมากเลยอ่ะเพื่อนๆดำเป็นเมี่ยงเลยอ่ะโอ้โหน่ากลัวเจี๊ยบกำลังจะเดินไปรับลูกๆไปเอ่อไปรับตัวเล็กนะคะไปรับลูกไปเดินชายหาดกัน โอ้ยร้อนมากเดี๋ยวไปเจอกันที่ชายหาดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราลงมาแล้วนะคะ เจี๊ยบที่นี่มันมี water park ให้เด็กๆด้วยนะยังไม่มีโอกาสได้พาลูกไปเลยตรงนู้นมันเป็น water park ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ชมวิวค่ะ ลูกเจี๊ยบอยู่ อีกฝั่งหนึ่งนะคะตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปรับเด็กๆนี่คือชั้นล่างสุดของโรงแรมนะคะ เนี่ยก็จะเป็น เขาจัดได้แบบบรรยากาศดีมากดูต้นไม้ดูใบไม้เขาแบบมีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลยนะไม่มีดอกไม้นะเป็นสีเขียวเพื่อนๆแบบเจี๊ยบชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยดูดิ เนาะ นู่นชั้นชั้นสามที่เจี๊ยบอยู่นะคะชั้นโน้นนี่นี่เราลงมาชั้นล่างสุดจะไปรับลูกนะ จะให้เพื่อนๆดูเวลแล้วระหว่างทางแบบ บรรยากาศดีมากๆอ่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโรงแรมนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ทั้งหมดเป็นแค่ส่วนที่ห้องพักอะไรแบบนี้เฉยๆ สองศูนย์เจ็ดสามอยู่ตรงไหนไม่รู้ เนี่ยดูดิ ทำบรรยากาศได้ดีมาก Okay, let's go. เดินไปเอาเครื่องดื่มก่อนร้อนก่อนจะเดินไปชายหาดร้อนมากเลยอะเพื่อนๆเหงื่อแตกแล้วอะ ลงมาจากห้องแป๊บเดียวเหงื่อแตก Kinda. Oh, I thought you're talking about your mom.
Six pack.
Oh my god.
Diet.
Thank you.
What soda?
Um, yes, raspberry one. Thank you.
¿Algo más? Anything else?
Thank you. Um,
Some better.
can I ha- maybe can I have one? So you have soda water?
Soda water.
Yeah. I'm gonna take two.
อันนี้เป็นข้างในเอ่อ front โรงแรมนะคะเพื่อนๆ สวยมาก นี่ก็เป็น coffee shop เป็นกาแฟนะคะ วันนี้ปลาไปไหนหมดไม่รู้เนี่ย What are you doing, honey? Really? อันนี้เป็นข้างหน้าทางเข้าโรงแรมนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปข้างหลัง Come on, baby. We gonna go to the beach. อันนี้กำลังจะเดินไปที่ชายหาดนะคะเพื่อนๆชายหาดไม่สวยอย่างที่บอกแหละ เพราะว่ามาผิดฤดูผิดหน้า Watch out, don't fall. I don't want you fall in. ลูกชายเดินน่ากลัวมาก นี่คือข้างในโรงแรมนะคะ ตอนนี้เราจะเดินไปไม่อยากถ่ายคนนะเพื่อนๆ เราก็จะดูวิวแบบนี้ไปเรื่อยๆกันนะคะ นู่นก็ข้างนอกทางนู้นถ้าจะมองเห็นก็เป็นวิวของชายทะเลนะคะ ที่เราจะเดินไป ก็ไม่ไกลนะเพื่อนๆ เราจะเดินไปถ่ายรูปกันที่นู่นนู่นเป็นหาดชายทะเลโอเค เดินตามน้องเคซีของเราไปเลยค่ะ ซูมลูกทำไมเนี่ย ตามน้องเคซีไปเลยค่ะ น้องเคซีกำลังจะไปชายหาดแล้ว นี่เป็นที่กินอาหารนะคะ นี่เป็นบุฟเฟ่ต์เป็นร้านอาหาร แล้วก็ตอนนี้ปิดละ เขาเปิดอีกที เดี๋ยวค่อยมากิน
Are you sure this is water?
<laughs> Yes, because you smell it off, boo boo. Oh my god. <laughs> ให้ลูกชายถือน้ำมาด้วยนะคะว่าว่าให้เอา น้ำมาดื่ม
This is your water, by the way.
กันเพราะมันร้อนมาก That's mommy.
Yeah.
Nothing left. You smell it all.
I didn't spill mine though.
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมนะคะเพื่อน เป็นที่นั่งดื่มนั่งอะไรตอนเย็นนะคะ นั่นก็จะเป็นสวยนะ Mommy wanna take picture here, honey? โอเค ลูกชายนี่ก็กวนนะเนี่ย ทำน้ำแม่หกหมดเลย เดี๋ยวเราหยุดพักแป๊บหนึ่งขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งโอ้โหร้อนมากเลยหน้าเกรียมเลยค่ะเพื่อนๆแบบร้อน นี่ก็น่านั่งร้อนมากค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ได้เดินมาถึงหน้าชายหาดแล้วนะคะ อย่างที่บอกกลิ่นกลิ่นเหม็นมาก เพราะว่า <laughs> มันเป็นกลิ่น seaweed กลิ่นสาหร่ายที่เข้ามานะคะเพื่อนๆที่บอกว่าเรามาไม่ไม่โดนเอ่อถูกฤดูถูกหน้าของมันนะคะ ที่เม็กประเทศเม็กซิโกตอนนี้กำลังมีปัญหามลภาวะเป็นพิษเกี่ยวกับการซัด
Mom, there's people behind you.
มานะคะของเอ่อสาหร่ายนะคะ มีคนเดินเอ่อโอเค น้องเคซีไปเดินชมวิวแล้วค่ะเพื่อนๆยังเราแม่ลูกยังเดินไม่ถึงไหนเลยจะไปเดินไปชมทะเลก็ไม่ได้ชมนะคะ ทะเลอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวเราออกไปกันโอเค let's go baby โอเคฮันนี่นี่จะจะอ่ามาโชว์เพื่อนๆที่เจี๊ยบบอกว่าเกี่ยวกับอ่าเรื่อง seaweed นะนั่นนะคะ นี่เป็นอ่าชื่อโรงแรมนะคะ ที่เราอยู่นะคะพาราดิซัสเหรอ โอ้อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นชายทะเลนะคะ แต่ว่ากลิ่นไม่ดีเลยจะให้เพื่อนๆอ่านว่าที่เขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องมลภาวะก็คืออันนี้ค่ะเป็น seaweed นะคะเขาเรียก seaweed บ้านเราก็เป็นสาหร่ายที่ซัดเตยขึ้นขึ้นมาแล้วมาทำให้เป็นเอ่อมลภาวะที่ไม่ดีเหม็นแล้วก็คันด้วยนะคะเพื่อนๆคือตอนนี้ลงเล่นไม่ได้เนี่ยเขาก็มาเก็บทำความสะอาด แต่ว่ามันก็ทำมากไม่ได้อะนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆหาดทรายก็โอเคนะ แต่เจี๊ยบว่าทะเลบ้านเราน่าจะสวยกว่าไถอะไรรถไถตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันที่นู่นกันแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นชายหาดไม่มีคน เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงนี้กันดีกว่านะคะก็ขอวางของแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราจะไปเที่ยวกันเหงื่อแตกเลยอ่ะ ร้อนมากๆเลยเพื่อนๆ แบบว่า <laughs> ร้อนแบบเหนียวเลยค่ะ เดินมาปุ๊บร้อนมากนะคะ วันนี้ก็จะเป็น outfit เอ่อชุดที่จะใส่มาว่ายน้ำวันนี้นะคะ แล้วก็ตุ้มหูที่ได้มาจากพี่กุ้งน่ารักมาก ยังไม่มีเวลาใส่ชุดที่ซื้อมาเลยเพื่อนๆนะคะ เนี่ยเราก็เดี๋ยวเรามารีวิวตรงนี้กันโอ้ยอากาศดีจังเลย ทั้งร้อนทั้งเหนียว But at least but at least have a snow ค่ะแต่ว่าก็มันยังมีลมมันยังโอเคนะคะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นๆกัน Thank you. โอ้ถ้ามายืนอยู่ในร่มมันก็อากาศดีนะเพื่อนๆ แต่ว่านะ มันก็จะร้อนแค่มันตัวเหนียวแค่นั้น แล้วยังไง เออเราคงจะอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอ่อรับน้องแอเล็กกับพี่ไบรอันกันนะคะ เพราะว่าเขากลับมาแล้วกลับมาที่โรงแรมแล้ว เดี๋ยวจะต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะไปในเอ่อ downtown ของเม็กซิโกนะคะเพื่อนๆจะไป gift shopping นิดนึงเหมือนเป็นแบบ downtown อาจจะเป็นพวก souvenir เป็นอะไรอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะ bye เพื่อนๆสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่ง subscribe thank you.